แย่แย่แป๊บแป๊บปกติผมไม่ค่อยเชื่อนะเรื่องอาถรรพ์เรื่องอุบัติเหตุอะตอนที่ว่าผมอยู่อะที่ผมก็คิดว่ามันน่าจะเกิดจาก
บ่อยๆนะครับ หลังจากที่หลายปีที่รถไททันนะครับ เสียหลักแล้วชน
นะเดี๋ยวข้ามก่อนผมก็อยากรู้ว่ามันมีหรือเปล่า
ไอ้ตรงที่มันเกิดเมื่อเช้ามันตรงเนี้ย
อ่าใช่ใช่เลยเลยบางเทลมาหน่อยใช่เอ่อรถลงเมื่อเช้าคนประมาณสิบกว่าคนสิบกว่าคนสิบกว่าคน
เหตุเมื่อเช้าเนี่ย
บาดเจ็บเล็กน้อยครับ
ได้รับบาดเจ็บเนี่ยหลายคนมากนะครับ
ระวังรถนะ ระวังนะ
กินหมาเน่าเนี่ย
ชัดมากครับ เออมาเน่าจริงนะครับ
ปกติมากเลยนะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามีหรือไม่มีนะ ว่ามันคืออาถรรพ์หรือเปล่า อย่างที่คนเขาเห็นหรือเปล่านะ
ตรงนี้ว่า
แป๊บนึงรู้สึกไม่ดี แป๊บแป๊บรู้สึกไม่ดีรู้สึกแปลกว่ะ แปลกนะ ปกติผมไม่เชื่อนะ ผมผมผมขอแป๊บ
เป็นรอยแผล
อ้วก
เริ่มขึ้นแล้วใช่ไหม
หมอปลาตอนนี้รู้สึกยังไงอ่ะ
ไม่ดีเลย
ไม่ดีเลย
ผมไม่ดีไม่ดี ไปเออเดี๋ยวเอาไปก่อน
การมาก
หมอป้ากินที่ได้เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง
แย่แย่แป๊บแป๊บคือ ผมไม่รู้นะใครเชื่อหรือไม่เชื่อ ผมไม่รู้นะปกติ ผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อือฮึ
แต่พอผมเข้าใกล้จุดต้นไม้ผมแย่ ถ้าผมเข้าใกล้จุดต้นไม้ผมแย่ มันหมายความว่า ที่ต้นไม้เนี่ย มันจะต้องมี
แล้วตอนเดินเข้ามาเนี่ยหมอ
วิญญาณอะสถิต น่าจะเป็นวิญญาณที่เกี่ยวกับคนที่ตายตรงเนี้ย มันก็เป็นไปได้นะ ปกติผมไม่เชื่อเลยนะ
อืม
มันก็เป็นไปได้ที่ชาวบ้านเห็นเงาผ่านพวกเนี้ย
อืม
น่าจะมาจากตรงเนี้ย
อืมฮึ
เนี่ย
อืม
แล้วอย่างนั้น
ผมเนี่ย
พอพอรู้สึกงี้จะทำยังไงต่อไปดีหมอปลา
ถ้าแก้อะ
ซึ่งเดินมาจากฝั่งนู้นไม่รู้สึกอะไรเลย
ยอดเนี่ย 4,000 คนนะครับ
เออ เออ
ผู้ติดตาม 4,000 คนนะครับ ขอบคุณนะครับยอดการดูไลฟ์นะครับ
แต่ว่าแป๊บ เออโอ้
นะครับขณะนี้หมอปลามีอาการนะครับ อาการแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเพจระยองครับผมนอกตามนะครับรายงาน
ฝั่งนี้นะครับหมอปลาฝั่งนี้ฝั่งกลางนะฮะ
หมอปลาอ้วกแล้วนะครับ นี่นะครับหมอปลาอ้วกแล้วนะครับมีอาการแน่นอนนะครับ
ซึ่งมาใกล้ต้นสะเดาต้นนี้นะครับหมอปลามีอาการนะครับหมอปลามีอาการ
มีอาการแน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับ
ไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหมพี่
อืม
ไม่ไหวนะครับ มีอาการแน่นอน
เยอะใช่ไหมครับ
มีอาการอ้วกนะครับอ้วกนะครับอ้วกนะครับ
ไม่
แล้วตอนเดินเข้ามาเนี่ยว่าที่กลิ่นนะครับที่อ้วกอะไรสักอย่าง
เฮ้ยเฮ้ย
ครับเมื่อสักครู่นะครับสักครู่เนี่ยหมอปลาอ้วก
เออเออเออ
แรงขนาดไหนหมอปลา
เออ
อะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยดีอยู่ตรงบริเวณต้นสะเดาตรงนี้นะครับที่
ข้ามถนนระวังด้วยนะครับข้าม
ไม่ไม่ ครับ ขอเหรียญคุดเหรียญมีไหม
อะไรฮะ
เหรียญคุดแก้เลยจะได้จบ
เหรียญพุทธ
อะไรนะ
เหรียญตามคุดอะ
ทางนะฮะตอนนี้
แรง
นี่นะครับเขาเรียกว่าสิ่งลี้ลับนะครับ
เดี๋ยวจะใช้ครบเหรียญครบ
ตอนนี้หมอปลามานะฮะหมอปลาให้เกียรติมาตรงนี้นะฮะตอนนี้หมอปลาอยู่นะครับ
แก้ให้เลยนะครับแก้ให้เลย
เพื่อทำการแก้นะฮะ
น้ำมูกน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว
แล้วต้องต้องใช้อะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ไลฟ์
ผมถามนิดนึงครับหมอปลาที่เห็นที่ได้ที่สัมผัสได้นี่คือแรงขนาดไหนฮะ
ยังไม่หายแล้วผมแย่
ถือว่าแรงมากไหม
คือคุณไม่ออกแล้ว
พูดไม่ออกเลย
หมอปลาบอกขอเวลาแป๊บครับ
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเขาเหนื่อย
หมอปลาบอกผมแย่ผมแย่นะครับ
แย่เลย แย่เลย
อ่า แรงครับแรง
ผมบอกแล้วว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ฮะที่ผมมาสัมผัสวันนั้นนะกลางคืนนะครับ
อยู่ด้านบนระวังรถคุณด้วยนะครับ
ผมไม่ได้มาลบหลู่นะครับ
ไม่ปกติผมไม่ค่อยเชื่อนะเรื่องอาถรรพ์เกิดอุบัติเหตุอะตอนที่ว่าผมอยู่อะซีกนู้นผมผมก็ไม่คิดว่ามันน่าจะเกิดจากตรงนี้นะอันเนี้ยใครไม่เชื่อผมก็ไม่รู้จะยังไงเพราะผมสไตล์ผมก็รู้ว่า ผมไม่โกหกอะมีก็คือมีไม่มีก็คือไม่มี
อ่าอ่าอ่า
ครับ หมอปลาฟันธงแล้วนะครับว่า
มี
มีแน่นอนครับ
มีจริงครับ
คือหมอปลาบอกแล้วผมไม่โกหก
มีอะไรไม่รู้แต่หมอบอกว่ามีเขาไม่บอกเราว่ามีอะไรนะครับแต่บอกให้หาเหรียญครุฑมา
ใช่ นะครับหมอปลาฟันธงเรียบร้อย
ให้หาเหรียญครุฑมา
ครับ
เอาธูปมาหนึ่งดอก น้ำหนึ่งแก้วเอาค้อนมาด้วย
ครับ ครับ
เดี๋ยวนะครับหมอปลาครับหลังจากนี้จะมีการแก้ยังไงดีตรงนี้
เออแบบพูดไม่ออก
พูดไม่ออกเลยฮะยังยังมีแรงสัมผัสอยู่ตลอดเวลานะครับ
คือการแก้อะพี่ ใช้เหรียญพุทธเนี่ยตาแผ่นดินเนี่ยได้ เพราะว่า
ตอกด้านไหนฮะตะแคงเข้าไปฮะ
เออแนวแนวขวางเนี่ยแนวแนวตั้งเนี่ยต่อกันเลยเพราะว่าตาพุทธเนี่ยมันเป็นตาแผ่นดิน
ครับ ครับ
มากหมอปลาบอกแรงมากเลย
หมอพอต่อได้ไหมพอต่อโอเคไหม
ไม่มันมันได้หมดอะมันมันไม่เกี่ยวกับ
หมอหรอกอันนี้พูดนะพูดนี่ครับ
แล้วแล้วค้อนแล้วค้อนใครไปเอาเอ่ย
ขอนเด็กกำลังไปเอาอยู่ท้ายรถ
เดี๋ยวจะใช้ทูบหนึ่งดอกด้วยน้ำหนึ่งแก้วนะครับ
อุปกรณ์พวกนี้มี
สัมผัสได้ที่ชาวบ้านสงสัยมานานมากชาวบ้านสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นขับมาดีๆก็ลงขับมาดีๆก็ลง
อัพขึ้นมา
บวกอีกแล้วนะครับหมอปลาบอกแรงครับแรง แรงมากครับ แรงมาก
ตรวจนะที่ลงครับมีคนบาดเจ็บฮะโทรศัพท์อยู่เลยครับ
ตอนนี้หมอปลาสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยดีอยู่ตรงบริเวณต้นสะเดาตรงนี้นะครับที่
ข้ามถนนระวังด้วยนะครับข้ามถนนระวังด้วยนะครับ
ที่มีการที่มีคนเห็นวิญญาณแล้วก็จนเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งนะครับ
รถเยอะมาก รถเยอะมากนะครับระมัดระวังด้วยนะครับ
ไปใช้ที่ผมมีไปใช้ที่ผมมี ผมมี ผมมี
ไปเช็คมีไปเช็คมีแล้ว
การนำหมายต่อ
กินเลยกินเลย
ไม่เข้า ต้องตอบเฉพาะแก่นใช่ไหมครับ ถูกแล้ว หมอปลาตอบหลวงพุทธนะฮะหลวงพุทธนะฮะดูระยองศูนย์หนึ่งสามพอดีเขียนหลวงพุทธอยู่ในรถนะครับ ให้เลยนะ
อ่ะขอ
น้ำราดแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังโนญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้จงสำเร็จแก่ดวงวิญญาณ ทุกตนที่สถิตอยู่ณต้นไม้ต้นนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงรับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมอบให้กับท่านด้วยความบริสุทธิ์ใจครั้งนี้ด้วยเทอญ.